อุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมพื้นผิวของเราจะมีดังนี้นะคะ 1. สว่านเจาะกระแทก 2. สว่านปั่นปูน 3. แปรงสลัดน้ำ 4. เกียง 5. โบเวอร์เป่าลม 6. ฟองน้ำ 7. หินเจีย 8. สามเหลี่ยมปาดปูน 9. ไม้กวาด 10. ถังน้ำค่ะ ทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าขั้นตอนของเราทำงานเป็นอย่างไร รอติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ